มีสร้างอยู่ครับ ที่สร้างก็เฮ็ด
ผู้กองเลิศ
แม่นครับ แม่น แม่นนี่ครับ นี่ผู้กองเลิศครับ
โอ้
นี่กระดูกเมียเพิ่น ผู้กองเลิศ
โอ้ย
เพิ่นมานั่งเบิ่งกระดูก
บ่แห้งๆ นะ แห้งแห้ง ไอ้เลิศ ไอ้เลิศอยู่ ฮัลโหล ไป ไปไว้ ผู้ใด ไอ้ยูน ลูกพ่อใหญ่เอี่ยม โอ้ย ที่จะถามหาเลย
นี่ล่ะตัวที่
เขาเอิ้นว่า เลิศมนุษย์ <laughs> ดาบเลิศมนุษย์
กองเลย
ไม่ แต่ว่านั้น ฉายา ฉายา
ตอนนั้นดาบ
เออ กินทุกอย่าง
511 มีไหม
แม่น แม่น
เราบ่เอา
ยกเว้น ผู้สาวยังมัก แม่นบ่
อันนี้ โอ้ย จะซื้อเลข
เนี่ย ภาษี ภาษีเลข ซื้อเลข
นี่ไงเรียกว่า
มีหยังบ่
นี่ไง
เออ
มีแต่ 215 เอาบ่
โอ้ บ่มันธรรมดาเด้
511 ไว้สองใบเด้อ มี
เอาบ่ครับ 211
แล้ว แล้ว
ซุ่ม
อ่ะ อยู่ดีแม่งอ่ะอยู่ดีแม่งเด้อ
ซุ่มทั้งวัน
915
915
215
วันนี้ไปเฮาไปประชุมกันไป
ไป
ไปครับ ไปครับ จะบ่ได้เสียเวลาเพิ่น
915 บ่ ควักตังค์มาจ่าย
โอ้
ไหน เท่าไหร่คะ 100 เอาเก็บไว้ ที่เหลือเก็บไว้นะ เอารับ รับ รับเอง โอ้ย เอาใส่กระเป๋าไว้ มันหมานะ ได้ทำบุญ
Yeah. Yeah.
ตัวไหน ตัวไหนล่ะ
เรื่องอะไรลอตเตอรี่
เ